เทรดเดอร์หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินคำว่า OPEC กันมาบ้างแล้วนะครับ ในการประชุมที่สื่อต่างๆนะครับจะประกาศออกมาทุกครั้งนะครับที่มีการประชุมนี้ครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเทรดเดอร์มือใหม่นะครับไปรู้จักคำว่า OPEC กันได้มากขึ้นนะครับว่ามันคืออะไร และถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการการเงินวันละคำนะครับ ผมเอ็มจิรยุทธจิรพัฒน์ครับ และคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันใน อี พี นี้นั่นก็คือคำว่า OPEC ครับ ซึ่งคำว่า OPEC นะครับย่อมาจากคำว่า Organization of Petroleum Exporting Country ครับ ที่เป็นกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันนะครับที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปีคศ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ โดยมีสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่นครเจนีวานะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ และกลุ่มประเทศที่ร่วมกันก่อตั้งในตอนแรกนั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ประเทศนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ประเทศคูเวต สอง ประเทศเวเนซุเอลา สาม ประเทศอิรัก สี่ ประเทศอิหร่าน และก็ ห้า ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ ซึ่งเวลาต่อมานะครับสมาชิก OPEC นั้นได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับเป็น สิบสี่ ประเทศนะครับ ได้แก่ประเทศลิเบีย ประเทศกาตาร์ ประเทศไนจีเรีย ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ประเทศแอลจีเรีย ประเทศเอกวาดอร์ ประเทศแองโกลา ประเทศกาบอง และประเทศอินโดนีเซียครับ และก็ได้ย้ายสำนักงานใหญ่นะครับไปอยู่ที่กรุงเวียนนานะครับประเทศออสเตรียนะครับในปีคศ หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ โดยรวมสมาชิกทั้งหมดนะครับเป็น สิบสี่ ประเทศครับ แต่ก็ต้องเหลือสมาชิก OPEC เพียงแค่ สิบสอง ประเทศเท่านั้นนะครับ เพราะว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นได้มาถอนตัวนะครับในปีคศ หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ส่วนประเทศกาบองนะครับก็ได้มาถอนตัวภายหลังนะครับในปีคศ สองพันแปด ครับ จึงทำให้สมาชิก OPEC นั้นนะครับเหลือทั้งหมด สิบสอง ประเทศนั่นเองครับ ส่วนวัตถุประสงค์ของการจัดตั้ง OPEC นะครับก็เพื่อเป็นอำนาจในการต่อรองนะครับ เพื่อโอนอำนาจกิจการน้ำมันเป็นของรัฐต่อไปนะครับ เพราะในช่วงแรกในการก่อตั้ง OPEC นะครับ กลุ่มประเทศสมาชิกเหล่านี้นะครับจะทำการลงทุนนะครับ แล้วก็ให้บริษัทต่างชาตินะครับมาดำเนินการแทนครับ และได้ค่าภาคหลวงเป็นการตอบแทนนั่นเองครับ ส่วนวัตถุประสงค์อีกหนึ่งข้อนะครับก็คือเจรจากับบริษัทน้ำมันนะครับที่ได้รับสัมปทานนะครับในการก่อตั้งกองทุนให้เท่ากันทุกประเทศครับ และนำราคาน้ำมันดิบนะครับที่เป็นผลพวงมาจากการเจรจานั้นนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานในการคำนวณรายได้ของประเทศนั่นเองครับ ซึ่งในเวลาต่อมานะครับประเทศสมาชิกเหล่านี้นะครับมีอำนาจในการต่อรองเพิ่มมากขึ้นนะครับ จึงทำให้มีการเพิ่มวัตถุประสงค์นะครับเพื่อผลประโยชน์ต่อประเทศสมาชิก OPEC นะครับได้แก่ หนึ่ง สามารถเก็บภาษีได้จากบริษัทผู้ผลิตน้ำมันนะครับในราคาที่สูงได้ครับ และข้อที่สองนะครับปกป้องราคาน้ำมันตกต่ำนะครับและเจรจาขายน้ำมันดิบในเงื่อนไขที่ดีครับ และข้อที่สามนะครับก็คือได้อำนาจในการประกาศเพิ่มราคาน้ำมันครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้ประเทศสมาชิก OPEC นะครับได้รับผลประโยชน์มากขึ้นนะครับ และทำให้กลุ่ม OPEC นี้นะครับเป็นองค์กรที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกและการเมืองระหว่างประเทศอย่างมากเลยนะครับ เพราะกำลังการผลิตน้ำมันดิบของโลกนี้นะครับถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากกลุ่ม OPEC นะครับ และ OPEC เองนะครับก็มีปริมาณน้ำมันสำรองในโลกนี้นะครับถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองครับ แต่ถ้าราคาน้ำมันดิบตกต่ำนะครับ ก็จะส่งผลต่อกลุ่ม OPEC อย่างแน่นอนครับ เพราะกลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับพึ่งพาอุตสาหกรรมน้ำมันมากเกินไปนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากว่ากลุ่ม OPEC ไม่อยากเจอผลกระทบที่ร้ายแรงนะครับ ก็ต้องลดกำลังการผลิตลงนะครับ เพื่อยับยั้งนะครับไม่ให้ราคาน้ำมันนั้นตกต่ำมากกว่านี้นั่นเองครับ และถ้าหากว่าคุณนะครับสนใจที่จะซื้อขายน้ำมันในตลาด Forex นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับในโปรแกรม MetaTrader นะครับในคู่เงิน ยู เอส Oil นั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือความหมายของคำว่า OPEC นะครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากเราครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจาก Uhas นะครับ แนะนำว่าคุณสามารถกดติดตามเราได้ที่ ไลน์ at Uhas Thailand นะครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage นะครับ uhas dot com นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารดีๆจากเราได้แล้วนะครับ